สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ3สัญญาณเตือนโรคมะเร็งใกล้หัวใจนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคมะเร็งใกล้หัวใจคือโรคมะเร็งใด ๆ ก็ตามนะครับที่เกิดบริเวณตรงกลางช่องอกของเราซึ่งใกล้หัวใจครับอาจจะเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งต่อมไทมัสนะครับหรือว่าต่อมไทรอยด์เทราโตมาโอ้ได้หมดเลยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามเยอะมากนะครับว่ามันมีอาการเตือนอะไรบ้าง ซึ่งได้ยินข่าวนะครับว่ามีดารานะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งใกล้หัวใจครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่าเฮ้ยมันมีอาการอะไรบ้าง ที่จะเป็นตัวเตือนเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคมะเร็งใกล้หัวใจแล้วก็ได้ จะได้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปนะครับเอาแต่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ สัญญาณที่ 1 นอนราบแล้วเหนื่อยนะครับ อันนี้เป็นอาการสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเวลามีก้อนขึ้นมาบริเวณตรงกลางช่องอกของเราเนี่ยครับ แล้วเรานอนราบลงไปนะครับไอ้ตัวก้อนก็จะกดนะครับอวัยวะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอดนะครับ หัวใจของเราส่งผลทำให้เรามีอาการเหนื่อยขึ้นมาครับ ดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูครับ หากนอนราบลงไปแล้วรู้สึกโหมันแน่นเหลือเกินนะครับ เหนื่อยเหลือเกินจนต้องลุกขึ้นมานั่งแบบนี้นะครับ อันนี้ให้สงสัยไว้นะครับว่าเอ๊ะมันอาจจะมีก้อนหรือว่ามีมะเร็งอะไรตรงกลางช่องอกของเราแล้วก็ได้ แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาครับ สัญญาณที่ 2 หน้าบวมหน้าแดงนะครับ อาการหน้าบวมหน้าแดงเนี่ยครับเกิดจากการที่ก้อนเนี่ยครับบริเวณตรงกลางช่องอกของเรามันไปกดเส้นเลือดต่างๆนะครับที่จะกลับเข้ามาสู่หัวใจนะครับพอไปกดแล้วนะครับก็จะทำให้เลือดนะครับมันกลับเข้าสู่หัวใจได้น้อยลงครับดังนั้นเนี่ยเวลาเลือดไปเลี้ยงสมองแล้วมันจะกลับลงมาหัวใจ พอกลับได้ช้าก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยบวมมากขึ้น แล้วก็หน้าก็จะแดงมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยลองสังเกตอาการดูนะครับใครที่มีอาการหน้าบวมขึ้นมานะครับหน้าแดงก่ำเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเรายกมือสองข้างแบบนี้แล้วหน้ายิ่งแดงขึ้นนะครับอันนี้ให้สงสัยไว้เลยครับว่าคุณน่าจะมีก้อนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งใกล้หัวใจแล้ว แนะนำว่าอย่ารีรอรีบพบแพทย์เลยครับสัญญาณที่ 3 คลำก้อนได้ที่คอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะครับลองดูเลยครับว่าตรงบริเวณคอของเราเนี่ยครับเราก็คลำได้เลยครับว่าเฮ้ยเรามีก้อนมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า หากมีก้อนผิดปกติขึ้นมานะครับอาจจะใหญ่หรือว่าเล็กไม่มั่นใจก็แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ก่อนครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นก้อนต่อมน้ำเหลืองนะครับโดยที่ไอตัวมะเร็งเนี่ยมันอาจจะกระจายขึ้นมาบริเวณต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอของเราก็ทำให้ก้อนมันโตขึ้นมาได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าสงสัยครับว่ามันใช่ก้อนหรือเปล่านะครับหรือว่ามีก้อนอะไรผิดปกติก็แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ก่อนครับและนี่คือทั้งหมด 3 สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งใกล้หัวใจแล้วก็ได้นะครับใครมีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอาการที่ 1 นอนราบแล้วเหนื่อยนะครับอาการที่ 2 หน้าบวมหน้าแดงนะครับและอาการที่ 3 คลำก้อนได้ที่คอนะครับดังนั้นแนะนำครับลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูครับหากมีอาการใดอาการหนึ่งแล้วไม่มั่นใจนะครับก็แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับ ตอนนี้หมอหมีมี Line Official แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้เลยโดยการพิมพ์แอดหมอหมีหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลย อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย